ประตูเนี่ยเปิดมาออกมาทางฝั่งขวานะครับไปฝั่งคู่แข่งแล้วนะครับถ้าจับบอลติดเนี่ยกระชากมาแล้วตบเข้ามาด้านใน
ครับ แล้วปรากฏว่า
ปรากฏว่าจับบอลไม่ติดฮะ
<laughs> แล้วโชว์ฟอร์มดียังไง คุณประชดแล้วเนี่ยไม่มา
อยู่เดินฉากหนีมาเลยนะอินฟานติโนต้องเดินย้อนกลับมาเฮ้ย ตีออกหลังไปเลยคอมเมนต์มาเลยคนนี้
<laughs>
คอมเมนต์รัวๆตุ๊ดๆเฮ้ยมีแต่คนว่าออมสินบอกเฮ้ย
แฟนวอลเลย์บอลรออยู่แล้ว
ออมสินทำอะไรผิดฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เติมตลอดครับ เติมตลอด
เติมตลอด
EP เท่าไหร่จำได้ไหมจำได้ไหม
เติมตลอด จำไม่ได้ฮะแต่ว่าเราหายไป2 สัปดาห์
ครับผม
แฟนคิดถึงกันหรือเปล่า
เพราะอะไรครับ
นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าโปรดิวเซอร์ของเรานะครับมีอาการบาดเจ็บ
ป่วย
เปื่อยไม่สบาย
เจ็บ L เจ็บ L
เจ็บ L อ๋อเจ็บเจ็บ L M A อะไรหรือว่า L
ใช้ L เยอะครับ
อ๋อ
ใช่ เขาเปลี่ยนที่นอนบ่อย
ไม่ขาเนี่ยรับน้ำหนัก L ไว้ได้
<laughs> น้ำหนักเยอะใช่ไหมฮะ
น้ำหนักเยอะวันนี้ก็หายไปแต่ว่าข่าวสารของเรายังเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ใน YouTube ของเราด้วย
ครับผม
นะครับผม YouTube ของเราก็คือ 9stadium ใช่ไหม
อืม
นะเข้ามาคุยกันเยอะๆนะวันนี้เราคุยเยอะเลยวันนี้ผมใส่เสื้อลิเวอร์พูลมา
ครับ
นะครับก็เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลลงเตะเกม pre-season เป็นเกมแรกเลยอย่างเป็นทางการหลังจากที่สูญเสียดิโก้โชต้าวันนี้ก็เลยใส่เสื้อสีดำให้กับโชต้าด้วย
อืม เป็นการร่วม
ไว้อาลัยต่อการจากไป
ไว้อาลัยต่อการจากไป
ครับ
แล้วก็ในเกมอุ่นเครื่องช่วง pre-season ของลิเวอร์พูลที่เจอกับเปรสตันเมื่อคืนนี้
ครับ
ผลงานดีเอาชนะ 3-1
3-1 มีคอนเนอร์แบดลีย์มี ดาวิดนูนเยสและลุงพลคุดิกาโป
โกดิกัปโป
ยิงคนละประตูนะครับผลที่2นำ 2-0 เนี่ยก็ ทางนูนเยสเนี่ยนะครับซึ่งมีข่าวว่าอาจจะย้ายทีม กองหลังส่งพลาดก็ตัดบอลได้ลากหลบไปผู้รักษาประตูแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับและทำท่าดีใจของโชต้า2ท่าเลยที่โชต้าชอบทำก็คือท่ากางมือออกมาอยู่ข้างหน้า
ครับ ครับ เขาเรียกอะไร Baby Shark ไหม
แล้วก็ Baby Shark ใช่ไหมแล้วก็ท่ากดจอยเกมท่านั่งเนี่ย
กดจอยกดจอย ครับผม เป็นการร่วมรำลึกถึงเพื่อนที่จากไป
ใช่ ครับ
แล้วก็ก่อนเกมก็มีพิธีไว้อาลัยของทางสโมสรที่จัดร่วมกับแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมเหมือนกัน
ไว้อะไร ใช่ที่ดิฟเดลสนามเหย้าของเปรสตันก็ชนะไป 3-1 นะ
ครับผม
ก็มาดูเกมทีเศร้านักเตะของลิเวอร์พูลแต่ละคนเหมือนสีหน้าสีตาพี่
ก็ยังอยู่
เศร้าเห็นได้ชัดเลย
ในห้วงของอารมณ์ที่อาลัยต่อการจากไปอย่างกระทันหันของดิโอโกโชตาแล้วก็น้องชายของเขาด้วย
อังเดซิวาด้วยก็
ครับผม
คือนักเตะไม่คือแบบเครียดอะดูรู้เลยเพราะว่าเล่นไปแล้วไม่ยิ้มไม่อะไรเลยแบบไม่มีความสุขอะเพราะว่าสูญเสียเพื่อนรักไป
ครับ ผมว่าต้องใช้ เวลาสักระยะหนึ่งแหละ แต่ว่าดูรูปเกมดูการฝึกซ้อมแบบมืออาชีพของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ผมว่าใช้เวลาไม่นานหรอกเดี๋ยวคงจะกลับมา
ครับ ใช่ใช่แต่ว่าครึ่งหลังแล้วก็ได้เห็นนักเตะใหม่เยเรมี่ฟริมปง
ครับ
และมีมิลอสเคอร์เคชวันนี้เสื้อที่ใส่เนี่ยหมายเลขเยอะๆเนี่ยไม่ใช่นะเป็นเบอร์เสื้อยังไม่เป็นทางการนะครับก็ให้ใส่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเปิดตัวกันนะฮะเมื่อวานนี้ฟริมปงเนี่ยเปิดโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะครับเมื่อวานนี้เพื่อนประตูเนี่ยเปิดมาออกมาทางฝั่งขวานะครับไปฝั่งคู่แข่งแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับถ้าจับบอลติดเนี่ยกระชากมาแล้วตบเข้ามาด้านใน
แล้วปรากฏว่า
ปรากฏว่าจับบอลไม่ติดฮะ
<laughs> แล้วโชว์ฟอร์มดียังไงคุณประชดแล้วเนี่ยคือไม่ได้นะฮะฟริมปงเนี่ยเขาต้องใช้เวลาปรับจูนกับทีมหน่อย
จังหวะจับบอลปุ๊บปรากฏว่าบอลมันสูงขึ้นไปแล้วก็ออกข้างแล้วเขาก็เดินก้มหน้าก้มตาเฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเฮ้ยฟิปปงเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยตอนเขาอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนี่เขา
เฮ้ยเขากระชากลากเลย
โดดเด่นนะ
โดดเด่นเลย
มาแทนตำแหน่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เลยไหม
ใช่
ลองเล่นแบ็คขวาเลยเหรอเมื่อคืน
แบ็คขวา
เป็นวิงแบ็ค
วิงเขาเล่นแบ็คขวาอยู่แล้วแต่ว่าตอนไปอยู่เลเวอร์เนี่ยเขาเล่นวิงไง จะเติมขึ้นสูงนิดหนึ่งเติมตลอด
ครับ
เขาเติมตลอดแต่หลังไม่ค่อยลงเท่าไหร่
จับบอลอุ๊ยไปโน่นแหละ
ไม่ได้จะบอลไม่โดนบอลด้วย
อ๋อแถวบ้านเรียกหลุยไหมฮะจับหลุยอะ <laughs> แต่คุณมาอยู่กรุงเทพโดนแล้วอาจจะไม่คุ้นเคยกับคำนี้
ผมเป็นคนกรุงเทพมาแล้ว
ครับผม
อยู่กรุงเทพโดนแล้วนะครับมา 20 จะ 30 ปีแล้วนะครับ
แล้วอีกจังหวะหนึ่งคือในช่วงนาทีที่ 20
ครับ
มีการหยุดเกมแล้วก็ยืนขึ้นปรบมือเพื่อเป็นการรำลึกถึงดิโอโกโชต้า
เบอร์เสื้อของโชต้า
สวมเบอร์ 20 แล้วก็สโมสรก็
ยกเลิกด้วย
retire ไปแล้ว
retire เบอร์เสื้อให้กับทางโชต้ามาได้ 20 ด้วยนะครับก็จบไปเดี๋ยวลิเวอร์พูลจะมาทัวร์ pre-season ที่ประเทศ ในเอเชียแล้วนะครับไปฮ่องกงด้วยแล้วก็ไปญี่ปุ่นด้วย
ครับ
นั่นคือเกม pre-season แล้วก็กลับไปเตะที่แอนฟิลด์เจอบิลเบานะครับแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลกก็จบไปแล้วฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนัดชิง
ครับ
ผมผิดไปคดีผมเนี่ยวิเคราะห์เนี่ยเป๊ะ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 เลย
ผมเชื่อว่าไม่เฉพาะคุณเจ๋งนะ
ครับ
ที่วิเคราะห์ผิดนักวิเคราะห์ในบ้านเราเกือบ 8-90% นะ
เขาเรียกว่าหน้าแหก
คือใครจะคิดว่าเชลซีจะมาดีขนาดนี้
หักปากกาเซียน
ใช่
เชลซีของเอนโซมาเรสกา
โอ้โห
ชนะไป 3-0 เปเชชนะไป 3-0 เอ้ยคือเชลซีชนะเปเชไป 3-0
วางหมากวางเกมมาดีมาก
เล่นดีมาก
โดยเฉพาะช่วง 10 นาทีแรก
ครับ
มาเรสกาให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่า 10 นาทีแรกนี่แหละคือจุดเปลี่ยน รู้เลยว่าเชลซีจะชนะเปแอสเชแน่นอน
โคพาเมอร์ยิงคนเดียว 2 ประตู
ใช่
แล้วก็ปิดท้ายที่
ชัว
ชัวเปโดนักเตะใหม่โอ้โหลง 2 นัดยิง 3 ประตูเนี่ย
ใช่
ในสีเสื้อของเชลซี
แต่ว่าเมื่อคืนก็ต้องปรบมือให้กับทาง ที่ยิง 2 ตัวโคพาเมอร์
โคพาเมอร์
ยิง 2 จ่าย 1
ครับ
จังหวะจ่ายทะลุช่องให้ชัวเปโดรเข้าไปชิปข้ามตัวดอนนารุมม่าโอ้โห สวยงาม
สวยงามแล้วก็หลังจากจบเกมมีในเกมมีโรนัลโดมากับทางชัวเปโดมีปัญหากันด้วยใช่ไหม
ก็คือเหมือนกับไปเถียงอะไรกันอยู่อะ
แล้วหลุยส์เรเก้ใช่ไหม
หลุยส์เรเก้
หลุยส์เอเรเก้โค้ชของเปเชมาห้ามแต่ไม่ห้ามโดนารุม่านะเอามือไปผลักหน้าของชัวเปโด
ใช่แล้วเปโดก็ทิ้งตัวลงไปเลย
เอาเหรอ
นะฮะ
เอเรเก้บอกเฮ้ยแค่มาห้ามๆโดนเบาๆ
โดนเบา พวกทิ้งตัวลงไปทีนี้ทั้งสองทีมก็กรูก็หากันสิครับ
โอ้
จะไปรออะไรแล้วครับ
ยินดีกับเชลซีด้วยเชลซีน่า ผมว่าได้ทุกถ้วยแล้วมั้ง
โอ้โหน่าจะครบละ
เนาะคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ได้
ครบละครบทุกถ้วย
ยูฟ่าครับยูโรป้าลีกก็ได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบนโลกใบนี้มีถ้วยอะไรได้หมดแล้ว
บนโลก บนโลกใบนี้ ได้หมดแล้ว
สุดยอดนะเชลซี
แต่ว่าก็เป็นแชมป์สมัยที่ 2 ของ
ครับ
FIFA Club World Cup ได้แชมป์ครั้งแรกเมื่อปี 2021
สุดยอด
ก็ถือว่าดูดีมีอนาคตไหมสำหรับทีมชุดนี้ในการ
เอโซมาเรกาก็ได้ชอเปโดมาแบบนี้นิโคลัสแจ็กสันก็คงจะอยู่ยากแล้วแหละ
ครับ อืมอืม
นะครับเพราะว่าชอเปโดผลงานดีมากเสริมทัพดีนักเตะก็เริ่มเข้าขาการโคพาเมอร์ถ้าฟิตร่างกายดีๆนะโอ้โหมีสิทธิ์ที่จะพาเชลซีลุ้นแชมป์ได้เลยแต่ก็ต้องไปถามแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลรวมทั้งลิเวอร์พูลด้วย
อืมนึกว่าไม่รวมต้องรวม
ต้องรวมซิ
ผมก็จะพูดคำแรกต้องไปถามลิเวอร์พูลทีมเดียวก็พอแล้วค
อ๋อุลิ
ณอ้อมอ่ะคุณไปแมนซิตี้อาร์เซนอลก่อน
เวอร์พูล ตอนแรกก็มาดีไงแต่ว่าพอมาเจอข่าวเศร้าของโชต้าไปก็ไม่แน่ใจว่าสภาพร่างกายสภาพจิตใจของนักเตะพร้อมหรือไม่นั่นก็เป็นฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหลังจากนี้ก็เป็นปีสั้นแล้วนะครับ
อ่าอ่า ครับ พูดถึงตอนมอบถ้วยหน่อยไม่ดีเหรอ
มอบถ้วยเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีประธานฟีฟ่าจานี่อินฟานติโน
ครับ อินฟานติโนครับ
นะครับมีนาเซอร์คาเลฟี่มีท็อตโบลี่ประธานของเชลซีกับประธานของเปเช่
อืม
คาเลฟี่ใช่ไหมแล้วก็มีโดนัลด์ทรัมป์ในฐานะของ พ่อบ้าน
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านประธานาธิบดีของอเมริกา
ขึ้นไปมอบถ้วย
นึกว่าขึ้นภาษีไม่ใช่
บน stand ด้วยนะ
บน stage
stage ที่เขาจัดแบบว่าสำหรับ
แบบไม่ได้สูงมากอ่ะ
มอบถ้วย
ก็มอบถ้วยปกติถ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่มอบถ้วยแล้วมอบเสร็จก็ต้องเดินหนี
มอบเสร็จ อ่า
โดนัลด์ทรัมป์บตยบโซย
ไม่ไป
ไม่ไป
<laughs> บตอยบสอยแปลว่าอะไรฮะ
อินฟานติโนบอกเฮ้ยมา ถามบอกเฮ้ย จะร่วมฉลองแชมป์
ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก
ครับ
บอกว่าฉันจะยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ
อินฟานติโนประธานฟีฟ่าเดินออกมาแล้วไง
อ่าอ่า
กับพวกท็อตโบลี่พวกอัลคาลาฟี่แต่ว่าเขาพวกสายฟุตบอลเขารู้เรื่องไง
อืมอืม
เขารู้ว่าพอมอบแชมป์ต้องเดินหนีใช่ไหมล่ะแต่โดนัลด์ทรัมป์อาจจะไม่รู้บ้างเพราะว่าฟุตบอลอาจจะเขาไม่ค่อยได้ดูว่าไม่แน่ใจ
ครับ อืม ครับ
ครับอินฟานติโนดึงมือจะดึงมือกลับไง
ไม่มา
อยู่เดินฉากหนีมาแล้วนะอินฟานติโนต้องเดินย้อนกลับมาเฮ้ย จะฉลองแชมป์
โคพาเมอร์ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมอ่ะ
ครับครับ
สื่อถามถึงประเด็นนี้ด้วยนะรู้สึกยังไงเมื่อโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นไปแสดงความยินดีด้วยตอนรับถ้วยโคพาเมอร์บอกผมก็งงอยู่เหมือนกันนะว่าทำไมแกไม่ลงไปอ่ะ
แกว่าไง ครับ
ก็จะ
ไม่ลิสเจมส์จะยก เอาเฮ้ย
ลุ่มล่าม
ยังไง โดนัลด์ทรัมป์บอก เอาสิ
<laughs> แต่ว่า
ลิสเจมส์ก็เลยเอ้าไหนๆก็ได้ไหนยกเลย
ครับ
ครับ
อยู่ด้วยนะเฮด้วยเหรอ
แกเฮใส่สูทแดงด้วยนะก็แทนที่
ใส่สูทแดงที่ไหนใส่เนคไท
ไม่ใช่สูทแดงใส่เนคไทแดง
เออ
ก็แทนที่จะใส่เนคไทสีน้ำเงินให้กับเชลซีไง
ครับ
ครับแกก็ลุ่มล่ามเหมือนกันนะ
อืม <laughs> แต่ก็แสดงความดีใจกับทางเชลซีด้วยแล้วก็เปเชก็อาจจะต้อง
เชลซีด้วยครับ
กลับไปพักร้อนกันระยะสั้นๆเนาะ
อืม ใช่ใช่เดี๋ยวก็มาปีซ่กันใหม่
ฮะ ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์แหละ
ครับ
นะครับก็จะเริ่มเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมกันต่อ
ก็ในการนี้ อเมริกาคงเห็นข้อบกพร่องนะครับเรื่องของวิธีการการจัดการบริหารต่างๆทั้งในฐานะของการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในครั้งต่อไปนะในปีหน้าแล้วก็การเรื่องของการบริหาร
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
การจัดการสนามต่างๆด้วยเนาะ
อืม ครับ
การวางแผนเตะกี่โมงบัตรเข้าชมการแข่งขันแฟนบอลยังไงบ้าง
ครับ เรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสภาพอากาศ
ร้อนนะ
ที่สหรัฐอเมริกาด้วย
ครับ
บางวันเนี่ยร้อนจัดเลยบางวันเนี่ยต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปเป็นชั่วโมงเหมือนกัน
อืม ครับ
เนื่องจากว่ามีฝนฟ้าคะนองไง
อืม
นะฮะก็ทำให้แบบว่าการแข่งขันมันจะต้องมีการบริหารจัดการที่ดีกว่านี้
อืมอืม
โดยเฉพาะเรื่องของถ้าฝนตกลงมาเนี่ยตามโปรแกรมถ้าต้องแข่งในเวลานี้พร้อมๆกันมันจะมีผลต่ออีกคู่หนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็ต้องมีหลังคา มีอะไรเพื่อที่จะจัดการบริหารเรื่องนี้ให้ดีทำไมครับมีใครโทรมาครับ
ครับ อ่ะ
ท่านโดนัลด์ทรัมป์เหรอ
โดนัลด์ทรัมป์โทรมาบอกว่าแซ
คุณบอกว่า
วเยอะ
โดนแน่
อุ้ยกำลังจะฉลองแชมป์เลย ไม่ใช่
โทรมาแล้วเนี่ยเรื่องลดภาษี
แล้วอย่าเริ่มภาษีละเวียดนามเขาได้ 20%ใช่ไหม
ของเราแล้วยังอยู่36เหรอ
37 36 37ประมาณนี้เออนะฮะ
36 ก็เดี๋ยวต้องมีเวลาเดี๋ยวคุยกัน
เดี๋ยวคุยกันเรื่องนี้ครับ
นะฮะยังไงลดลงมาหน่อยท่าน
โอ้36เลยเราอะ
โอ้โหไม่ไหวเศรษฐกิจบ้านเรายิ่งไม่ค่อยดีอยู่อะ
หนักไปไหม เออยิ่งมีปัญหาชายแดนอยู่ด้วยตอนนี้ฮะเรื่องของส่งด้วยไง
ครับ
โอ้ปวดหัวเหมือนกันอ้าวนี่ก็เป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับส่วนเมื่อวานนี้นะครับการแข่งขันกอล์ฟนี่หรือรายการไปเรื่องกีฬาอื่นบ้างเมื่อวานนี้ดูกอล์ฟเปล่ากอล์ฟเมเจอร์เอวิยองแชมเปี้ยนชิพ
อืม ครับ อืม
ที่ฝรั่งเศสเสียดาย
เสียดาย ไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะ
เกสคิมมากับดวงดวงบวกเฮง
เออ
เออ
ดวงเก่งบวกเฮงเก่งบวกเฮงของเราเนี่ย
เก่งด้วย
คือจริง
ก็คือแบบเหมือนเขาเรียกว่าคือ play safe
ๆอืม
ประคองแล้วเพราะตอนนั้นก็นำอยู่ไง
ใช่
ไม่คิดว่าเกสคิมนะจะชิปแล้วจะพัตต์อีเกิลลงเฉยเลยอะหลุม 18
โอ้โหจาก นอกกรีนด้วยซ้ำไปนะ
โอ้
ชิปเข้ามาแล้วลงเฉยเลย
หลุม 18พา5คือเมื่อวานนี้หลุม18พา5เนี่ยเขาเล่นกัน3ลูกติดต่อกันใช่ไหม
อืมอืม
ในรอบปกติแล้วก็รอบเพลย์ออฟ
ครับ
ก็2หลุมใช่ไหม2 ครั้งอ่ะ
อืมครับ
ดีมากเลยเออเหมือนมีแม่เหล็กนะ
อืม น่าเสียดายผมบอกว่า น่าเสียดายแทน น้องจีนอ่ะโปรจีนอาทยาธิติกุลที่มีโอกาสสูงมากๆที่จะได้แชมป์เอวิยองแชมเปี้ยนชิพซึ่งเป็นเมเจอร์ที่4ของปี
อืม แล้วก็หากได้จะเป็นเมเจอร์เป็นแชมป์แรกของโปรสาวจากราชบุรีด้วยแล้วก็จะขึ้นมือหนึ่งของโลกแทนเนลลี่คอด้าเป็นมือหนึ่งของโลกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า
ใช่ครับ อืม
ในการเดินเพลย์ออฟในครั้งแรก
อืม
เกสคิมตีตกน้ำที่ช็อต 2แล้ว
อืม
drop shot ในเสียหนึ่งช็อตใช่ไหม
ครับ
ไปตีอยู่บริเวณในเพเทโตอารีนะฮะ
อืม
ก็อารีอยู่ตรงนี้มีตรงสะพานควายตรงใกล้ๆเนี่ย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
อาเรีย
อ Area
area
ครับ
area นะฮะก็ชิปเบอร์ดี้ไกลด้วยพี่
อืม ถูก
จากบ่อน้ำข้างบ่อน้ำอ่ะ
นั่นแหละ ผมถึงบอกว่าลูกนั้นเนี่ยปาฏิหาริย์จริงๆอ่ะ
ก็เขาน่าจะรู้จัก
คือมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะแบบนี้แต่ว่ามันมาเกิดเอาในแบบการดวลเพลย์ออฟ
สงสัยในยุค 90 เนี่ยฟังเพลงของพี่กบทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรี
เพลงอะไรสิ
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
เออแต่วันนี้ปาฏิหาริย์มีจริงเมื่อวานนี้
ปาฏิหาริย์มีจริงชิปลงเฉยเลยอะ
เออใช่
ชิปแล้วก็ลูกกลิ้งหลุนๆนะพี่
อืม
ลงเฉยเลยอ่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้ กดดันจีโน่ซึ่งต้องพัตต์เบอร์ดี้
อืม
พัตต์ลงแล้วมาเพลย์ออฟในครั้งที่2
ครับ อืม
แต่คราวนี้คือ จีโน่เนี่ยช็อต2เนี่ยตีไปตกรับก็คือหญ้าที่สูงกว่าไอ้กรีนอ่ะ
ครับ
ก็มีมดมาไต่นิดนึง
อืม
จริงๆ แล้วก็
ตกรับเลยเหรอ
ตกรับนิดนึงแล้วก็ชิปมาเพื่อที่จะขอเบอร์ดี้
ครับ
ในช็อต3ไงแล้วของฝั่งเขาช็อต3เนี่ยเขามาจ่อเลยยิงอีเกิลเลย
เขาทำอีเกิลแต่ว่าเราทำเบอร์ดี้
เราอยากจะพัตต์เบอร์ดี้แต่ไม่ได้พัตต์เขายิงอีเกิลลงก็เลยหายเลยจบเลยเขาเลยได้แชมป์แรกเมเจอร์แรกของตัวเองโอ้โหต้องให้เขานะ
อืมอืม จบเลย ครับ ก็เสียดายแทน น้องจีนนะฮะโปรจีนอาฒยาธิกุลแต่ว่าก็ดีใจกับคิมด้วยนะฮะที่สร้างปาฏิหาริย์แล้วก็สามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จนะฮะ
ครับ ก็สนุกอะเมื่อคืนที่ผ่านมา ใช่
ก็สู้กันต่อนะครับในรายการต่อไปสำหรับโปรจีนอาฒยาธิติกุลนะครับ
ครับ สู้ต่อนะ ครับ
มาพูดถึงวอลเลย์บอลกันบ้างครับ
โอ้ยเมื่อคืนตี 3 วอลเลย์บอลเวิลด์ให้ดูฟรีใน
อืม
YouTube ไม่ให้ดูฟรีทุกแมตช์ยังไงฮะ
<laughs> นั่นน่ะสิครับมาฟรีแมตช์นี้ก็ถือว่า
ฟรีแมตช์สุดท้าย
ถูกที่ถูกเวลาพอดี
เมื่อวานนี้ผมดูอยู่ตื่นมาตี 3นะฮะ
อืม เอาเขาแข่งตีสองหรือตีสามตีสามตีสาม
ตี 3คนที่บอกอ๋อตื่นมาดูใช่ไหม
<laughs> ใช่ผมเล่นมุกนี้เหรอ
เฮ้ย
ขออภัยขออภัยผมไม่ดัน
ห่างไป2 สัปดาห์คุณถึงกับเลอะเลือนคุณปล่อยมุกผมได้เหรอ
ไม่ใช่คุณบอกว่าคุณตื่นมาตีสามก็มันพอดีเวลาที่จะแข่งไงผมก็นึกว่าคุณพูดเวลาผิดว่าเอาตีสองหรือตีสาม
อ๋อเหรอ ตี 3
เอาลองใหม่เริ่มใหม่
พอแล้วผมงอนคุณละ
<laughs> คุณตื่นมาดูวอลเลย์บอลเลยเหรอฮะ
ตื่นมาดูนะครับเซตแรกชนะไปก่อน 28-17 แล้วก็มาเซต2เราแพ้ 23-25 เซต2เซต3เรานำนะแต่โดนแซงแล้วก็เซตตัดสินเนี่ยดวลกันถึงมาราธอนเลย
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับเราแพ้ 28-30 เซต3แล้วก็เซตที่4แพ้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเงื่อนไขของเราคือก่อนเกมเนี่ยเราอยู่อันดับสุดท้ายอันดับ 18ซึ่งเป็นอันดับที่ต้องตกชั้นไปเล่นใน
อืมอันนี้เซตที่สาม ครับ อืม
Challenger League
ครับ
Challenger Cup อ่ะลีกดิวิชั่น2อ่ะฤดูกาลหน้านะ
อืม ครับ ครับ
ก็ต้องมี1แต้มก็คือต้องแพ้ 2-3 เงื่อนไขคือชนะ
ก็คือ
3-0 ชนะ 3-1 ชนะ 3-2 และแพ้
อืม
2-3
อืมก็คือถ้าชนะเนี่ยเราก็อยู่รอดแต่ถ้าแพ้ต้องแพ้ด้วยสกอร์2-3เซตเท่านั้น
จบเลย ครับ ถึงจะได้1คะแนนเพราะว่าจะแซงเกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็แข่งวันอาทิตย์ตอนเช้าจบไปแล้วตอน9 โมงเช้าเมื่อวานนี้ก็แพ้กับฝรั่งเศส
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ
0-3 ก็เลยทำให้เขาอยู่ที่5แต้มเหมือนเดิม
ห้าแต้มใช่
นะครับดังนั้นเราต้องมีแต้มเพื่อที่จะ
แต่ว่า
หนีเขา
ในจำนวน5แต้มของเขาเนี่ยในรายละเอียดของเซตเนี่ยเขาดีกว่าเรา
เซตคดีของเราก็เลยเราอันดับสุดท้ายไง
เขาอยู่อันดับที่17เราอยู่อันดับที่18ซึ่งเรา
ครับ
แพ้ให้กับแคนาดาไป1-2 เซตแล้วเนี่ยเซตที่4ซึ่งเป็นเซตสำคัญเราแพ้ไม่ได้
ครับ แพ้ไม่ได้แล้วแต่ว่าเล่นดีมาก
ครับ
ทุกคนโอ้โหสู้กันได้อย่างยอดเยี่ยมนะแล้วก็สู้ถวายหัวโดยเฉพาะกัปตันเพียว
ครับ
อาจจะพรคงยศคนใต้คนสุราษฎร์ธานี เมื่อวานนี้ระเบิดฟอร์มโชว์ร่างเทพ
เออ
เออ27 แต้มคนเดียวก่อนหน้านี้เธอร้องไห้ไปไงฟอร์มตกตอนนั้นจำได้ไหม
โอ้โห ใช่ กดดันไงเครียดรับบทกัปตันทีมด้วยแล้วก็ทีมผลงานไม่ดีแต่ว่าเซตที่4เราสามารถเอาชนะแคนาดาได้
อืม ครับ ถูก 25-23
โอ้โห
โอ้โห
สูสีมาก
ก็โค้ชออสเนี่ยดีใจเลยเซต5ผมไปดูแล้ว เพราะเรารอดแล้ว
<laughs> คือรอดแล้ว
รอดแล้ว
เก็บได้2เซตก็คือรอดแล้ว
ครับ ใช่ใช่
ต้องไปตัดสินในเซตที่5แต่ว่าเซตที่5เราแพ้ไป
แพ้ขาด
13-15 คะแนน
ใช่ก็ให้เขาไป
ก็ทำให้ทีมนักตบสาวไทยเราแพ้ไป2-3 เซตแต่เมื่อมีช็อตหนึ่งตรง ในช่วงท้ายของ
เซตสี่
เซต4อ่ะที่เป็น
ใช่ น้องโบ
game point ของเราอ่ะ
ได้ set point
set point ของเราอ่ะ
น้องโบกมลรัตน์
อืม
ขุนเมืองเป็นไอตัวบอลเร็วอะนะครับก็จังหวะที่เขาจะข้ามมาจะตีข้ามมาเนี่ยเราไปกระโดดก่อนไงซึ่งไม่เขาไม่ผิดกฎนะเพราะเขายังไม่ได้ทำเกมบุกพี่
ครับ อืม อ่า อ่า ครับ
เขายังเล่นอยู่ไงเรากระโดดก่อนเนี่ยคือ
แล้วกัปตันทีมของแคนาดาก็เหมือนไปประท้วงกับผู้ตัดสิน
ประท้วงว่าโอเวอร์หรือเปล่า
แล้วจะขอดู ภาพ
ว่ามือของน้องโบกมลรัตน์เนี่ยคือข้ามไปฝั่งเขาหรือเปล่า
challenge ใช่ไหม อ่า อาจารย์เป่านกหวีดเลยปี๊ดจบเกม
ไม่เอา
บือ
ตอนนั้นเขาร้องดีใจ
บอยให้ดู
พี่จำไอ้เซตสามได้ไหมเซตสามที่เราแพ้พี่สีหน้านักกีฬาเป็นไง
โอ้โห ครับ เออ
หน้าเสียเลยนะโค้ชออสหน้าเสียเลยอะ
น่าเสียดิ โอ้โห
เครียดอะ
แต่ว่าโดยรวมแล้วเล่นดีทุกเซตเลย
โอ้ทุกคนเลย
เล่นดีทุกเซต
เมื่อวานนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาตอนตี 3นะครับมี น้องเพียวเนี่ย27 รองลงมาเป็นน้องบีม
ครับ อืม
ทัดดาวแล้วก็ออมสินที่โดนวิจารณ์ว่าอันนี้ก็มีช็อตหนึ่งน้องกำลังจะได้แต้มถ้าได้แต้มนี้คือมีโอกาสที่จะชนะเลยปรากฏว่าออมสินศศิมาพรจันทวิสูตรตีออกหลังไปเลยคอมเมนต์มาเลยคราวนี้
<laughs>
คอมเมนต์รัวๆตุ๊ดๆเฮ้ยมีแต่คนว่าออมสินบอกเฮ้ย
แฟนวอลเลย์บอลรออยู่แล้ว
ออมสินทำอะไรผิดอะ ออมสินถ้าตีดีนะคืออยู่ตัว
เสมอตัว
แต่ถ้าตีพลาดเนี่ยโดนเลยอะ
แต่ผมว่าให้กำลังใจกันดีกว่า
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าทีมชุดนี้อย่างที่เราทราบกันดีว่านักวอลเลย์บอลตัวหลักก็มีอาการบาดเจ็บหลายคนก็ไม่ได้
ครับ มีน้องไก่
ร่วมทีมไปด้วย
น้องไก่ไง
น้องไก่ไหนฮะ
น้องไก่
วิมลรัตน์แหละ
วิมลรัตนพันธ์เจ็บข้อมือหักเลยอะ
ครับผม เมื่อวานนี้ใช่ไหม
มือขวาใช่เหมือนโดนเหมือนเขาตีแรงมากเลยก็มือหักเลยอะ
บุ๋มบิ๋มก็ไม่ได้ไป
นิ้วมือหักครับ
บุ๋มบิ๋มก็บาดเจ็บก่อนหน้านี้
หัตถยาก็ไม่ได้ไป
หัตถยาบำรุงสุขก็ไม่ได้ไปแต่ว่า
ครับ
ดาวรุ่งหลายๆคนก็ถือว่าทำผลงานได้ดีโดยรวมก็เราไม่ชนะเลยในสัปดาห์สุดท้ายนี้
แต่ว่าได้แต้มสำคัญ
แต่ว่าได้แต้มสำคัญก็ทำให้เราเนี่ยเก็บเพิ่มอีก1แต้มแม้ว่าจะแพ้แคนาดา2-3เนาะก็ทำให้มี6คะแนนนะครับมากกว่าเกาหลีใต้ที่มี5คะแนน
ครับ เกาหลีใต้ก็เลยต้องตกชั้น
ถูกต้องครับ
ไปเล่นใน Challenger ครับฤดูกาลหน้า
เราก็อยู่รอดปลอดภัยได้ไปต่อใน VNL 2026
ได้ไปต่อ ในฤดูกาลหน้าก็กลับมาก็ต้องมาแก้ไขและการรวมตัวกันของนักกีฬาที่ไปเล่นอยู่ในต่างประเทศ
ครับ อืม
รวมตัวกันช้าไหม
ครับ
นะครับสภาพร่างกายต้องมาจะมาทำเหมือนเดิมไม่ได้และฝรั่งเศสเนี่ยเขาเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมา
ครับ
2ฤดูกาลพี่เขาไม่ลุ้นเกือบจะได้เข้า
อืม
final eight นะ
ใช่ใช่ใช่ผลงานดี
ฝรั่งเศสแต่ก่อนแพ้เรา
ครับ
บัลแกเรียก็แพ้เรานะแต่ก่อนนะ
ใช่
ดูตอนนี้สิ
อ่า
ไปไกลแล้วนะ
พัฒนาขึ้นมา
ใช่
เราก็ต้องพัฒนาขึ้นไปอีกนะฮะ
พัฒนาต้องยกระดับขึ้นมาแล้วก็มาแก้ปรับตรงจุดไหนดีจะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นไหมเปลี่ยนโค้ชอะไรก็ว่าไปแล้วต้องดูว่าซีวีลีกในช่วง1
ครับ อืม
ถึง 3 สิงหาคมนี้ที่โคราช
ครับ
วอลเลย์บอลหญิง
อืม
ซีวีลีกก็คือวอลเลย์บอลของชิงแชมป์อาเซียนใช่ไหมคุณไปด้วยเนี่ย
ครับ ใช่เดี๋ยวผมจะเดินทางไปทำข่าวด้วยแต่ยังไม่ได้บอกใครนะเดี๋ยวโปรดิวเซอร์เขาทราบแล้วเขาอาจจะอยากไปเดี๋ยวผมจะไปทำข่าวในช่วงปลายเดือนนี้
เฮ้ย มันเขางอน
1-3 สิงหาคม
เอาเหรอ
นะฮะจะแข่งที่เทอร์มินอล21 โคราชจังหวัดนครราชสีมาทีมสาวไทยชุดนี้แหละ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะไปลุยกันต่อแต่ว่าโค้ชออสคงจะมาดูก่อนว่าใครบาดเจ็บ
จะเอาใครใช่ไหม
จะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นไหมอะไรไหมนะครับแต่ว่าในซีวีลีกเชื่อว่านักตบสาวไทยของเราจะผลงานดีแล้วก็จะกลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์กันต่อ
แล้วก็ตามมาด้วยซีวีลีกใช่ไหมจากนั้นก็จะไปชิงแชมป์โลกเราเป็นเจ้าภาพสิงหาคมนะครับแล้วก็จะไปวอลเลย์บอลซีเกมปลายปีโอ้ลุ้นกันยาวๆนะให้กำลังใจ
อืม ครับ ครับ อืม ใช่ครับผม ครับ
ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเราก็สู้เต็มที่นะครับผม
อืม ใช่ครับ อ่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะหมดเวลาแล้วสำหรับเติมตลอดนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าครับคุณเจ๋งทรงศักดิ์และผมชละลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ